ค่ะท่านผู้ชมก็หลังจากเสร็จงานนะคะ เบื้องหลังก็จะเก็บถ้วยเก็บจานไป เอ่อ คืนให้เรียบร้อยนะคะเนาะ
บ้าไปมาละเด้อ
อีหยังถ้วยจานที่จะเอาไปขึ้นเขาบอกคะนี่ ฮะแม่นบ่ นี่เหรออันนี้เรียบร้อยบ่นี่
เรียบร้อยแล้ว
เอาคือเป็นกล้องก็สิบ่เอามาเป็นกล้องสิบ่
กองกับสีชมพู
อ๋อแสดงว่าเฮาเก็บเรียบร้อยแล้วมันบ่
เอาลงจากโต๊ะเขา
ค่ะ
โต๊ะไป
นี่วะมาเฮาลงมาพี่
เอาเอาไปส่งใส่แน่นี่ถ้วยจานเอาเว้ากันดู
กองกองทุนอยู่วัดครับ
กองทุนอยู่วัดเหรอ
เบื้องหลังค่ะเบื้องหลัง
อ่าเบื้องหลังถ่ายให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม ถ่ายให้คุณอาเพิ่นเบิ่งไปไว้เป็นที่ระลึกเวลาคุณอาเพิ่นอยากเบิ่งก็ให้เขาไปเบิ่งในช่อง YouTube เลยเพิ่นว่า นี่ล่ะก็คือผู้มา ซอยสุกูสุคน <laughs> เอาเขาเอามาเป็นกองแบบนี้บ่
เออเพิ่นเอาใส่มาเป็นกองจังซี่
โอ้เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้เนาะ ใส่เป็นกองเป็นกองมาเลยแหม
กองเป็นกองเวลาส่งเขาก็ส่งเป็นกอง
โอ้ เฮ็ดแบบเรียบร้อยเลยตัวนี้ บ่ได้ให้อิหยังเอามาแบบกองก็เอา ไปส่งแบบกองอันนี้อยู่วัดแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
อันนี้อันกองทุนค่ะ
ทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้านของบ้านบ้านอะไร
น้องไผ่ค่ะ
บ้านหนองไผ่ตำบลหมู่ม่นบ่
หมู่ม่นอำเภอสมเด็จ
ตำบลหมู่ม่นอำเภอสมเด็จ ในนามของช่องเจ๊ตังคนภูไทยก็ขอขอบคุณชาวบ้านทุกท่านนะคะที่มา ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮานะคะ ก็ช่วยเหลือตั้งแต่ต้นงานตั้งแต่คุณย่า เสียแล้วก็ ทำพิธีกรรมต่างๆจนถึงวันวันนี้วันอะไรนะคะ
โอ้จำได้ดีเนาะ
วันนี้ วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วัน
วันนี้วันที่สิบสี่เนาะ เมื่อนี้ก็คือทำบุญให้คุณย่าแตง ทำบุญไงพระเขาเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามันเลขสิบห้าตัวน่ะมันสิบสี่เลย <laughs> มันเลขสิบห้าเลยน่ะ ถ่ายให้เบิ่งขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาช่วยกันเนาะ ให้ถึงเลขด้วยคุณยาย
จ้า ถือว่าหลายแน่
ให้มันหวานสุขูสุขคนเด้อ
จ้า
ได้ตัวใด ได้ได้ตัวใดวะ
ตัวใดเราให้บ้านเขาซื้อหาหก
เนี่ย เอามาแต่ใส่ละบ้านี่
โอ้ยจักละ
เนี่ย มาบอกเด้อเอามาแต่ใส่นี่อุบอิบผู้เดียวเด้
เขาเจ้าเว้า
ว่าเอาว่านะ
ว่า หาหกนี่ละ
ฮะ
แม่บ่คือ
เป็นบ่ไอ
เขาว่าจังไดว่าฟังแน่คือว่าตัวเดียตับตัวดีนั่นเฮ็ดบุญก็เฮ็ดแล้วแล้ว
หาหกหกหาเสือจ้า
เขาก็จักที่มาบ่ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้ากัน
แสดงว่าตัวนี้ล่ะเขาซา
แม่นหาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มีหรอก
อันอันคนที่ซาตัวนี้นะงวดที่แล้วเขาเจ้าถึกน้ำบ่
อันนี้งวดที่
จะรับหัว
เอาอีหลีบ่
งวดที่สามนี่ถือทุกงวด
นี่นี่เสี่ยวเพิ่นเสี่ยวเพิ่น
อ้าว บอกเดี๋ยวนี้เลย จะได้ไอบอกก็ด้วย ถอดกันดู อันผู้ว่าที่มาของหาหาหกนี่คือว่าจะไดก่อ
อันก็เจ้าขอแล้วก็ฝันฝันแล้วเขาเจ้ามาบอกในงวดที่สาม
มันถือบัตร นี่พ่อ มันถือบัตรนี้เอา
ข้าเจ้าขอแล้วก็ฝัน
เอาให้เจ้าไปเสี่ยงไว้นี่เด้อ
เออก็เจ้าฝันนั่นแหละก็เจ้าขอเออ
ข้าเจ้านี่เป็นไผอยู่ใส
เป็นเซี่ยวพญติก
เป็นเซี่ยวพ่อใหญ่ติ๊ก โอ
ลุงเสี้ยน้เด้มาถามหาอยู่
เอา
เราบอกเราบอกนั่นดอก
แล้วบ่บอกติ
เราบอกอยู่แต่ว่าเราสิบ่ให้อัน
เราความฝันบ่
บ่มาบ่บ่ให้สัมภาษณ์จังซี่อย่าไปหาเราหาข่อยกับพ่อ
อ๋อ โอ้อ่าบ่เป็นหยังสนาว่าผู้สนิทก็ได้เนาะ
เราบ่เปิดเผยตัวเพราะว่าเราย่านถืออย่างเดียวก็ถืออีก
โอ้อย่ามันเคลื่อนบ่
งวดที่แรกก็ฝันว่ามันสิออกสิบห้า
เออ
งวดที่สองมามันสิออกเก้าเจ็ด
เออ
ตรงๆบ่ได้มีตัวอื่น
เออแล้วจะได้บัดนี้
งวดนี้ก็หกห้า
น่ะ
วันนี้ก็หกห้า
ห้าหกห้า
ว่าจังสิล่ะ
จ้ะ
แต่ว่า
ฝัน
แม่น
ฝันนี่ว่าจังไดเพิ่นมาบอกบ่งวดแรก
เออก็ว่ามาบอกก็ว่า
ถามถามถามเพิ่น
ฮะ
ก็มาบอกว่า
ถามเสี่ยวเพิ่น
เลขสิออกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จังซี่แหม
เว้าจังซี่เลยบ่
เอ
เออเพิ่นก็บ่ได้ว่าความฝันบ่ไอ
อ ก็มีแต่ว่าฝันว่า
มีคนเราบอก
งวดที่สองนี่แม่ยิ่งมาบอก อืมเลขอืม
งวดแรกงวดแรกเอาว่างวดแรกก่อน
งวดแรกนั่น
งวดที่มันออกตัว
สิบหกสิบเจ็ดบ่ออกเด้ออย่าไปซื้อ มันสิออกสิบห้า
เว้าจังซี่เลย
แมน
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
มาบอก
แมน
งวดงวดเอ่อสิบห้านี่คือผู้ชาย
เออ
โอ้อันอายุหลายปานใดอันผู้เฒ่าผู้แก่ เพิ่นว่าจังไดเนี่ยเป็นเข้าเป็นโค้งจังไดจังซี่นะ
ผู้หนุ่ม จักผู้หนุ่ม ก็ว่าแต่ผู้ชายเขาก็บ่ได้สอกเขาว่าผู้หนุ่มผู้น้อยจังซี่แหม
โอ้ เออเออเออ
อืม
อันนี้งวดแรกเนาะอันนี้
เออ
สิบห้า
เออ
สิบหกสิบเจ็ดบ่ต้องเอา
บ่
เอาสิบห้า
แมน
ออกสิบห้าตรงเลย
แมน
โอ้ยสุดยอดเนาะ
เออ
เอามันบ่ธรรมดาเด้คนสิถือเลขบัดนี้
งวดที่สองนี่ก็บอกเก้าเจ็ดก็คือเก้าเจ็ด
งวดที่สองว่าว่าจังไดเนี่ย
ก็มาบอกว่า
ว่า
เลขสิออก เก้าเจ็ด
มาเข้าฝัน
เออแมน
อ่ะ
เลขเก้าเจ็ด
คำว่าว่านี่ว่าฝันบ่
เออเพิ่นฝันฝันว่าเขามาบอกจังสิแหม
ต่องวดเลยเนาะ
อืม
โอ้ ฮะ
โอ้ยน่าย
บอกบอกเก้าเจ็ดตรงๆเลย
เก้าเจ็ดตรงๆนี่บุลัง
ถือเบิดบ่ถือแต่คอยบ่เสียก็ว่ามันสิบ่ออกบ่สิบ่ถือความกันเบิดบ้านแหม
แล้วก็เลขเลขสิบห้านั่นก็บอกย้ำพร้อมว่าข้างล่าง
เอาบอก
แล้วมันก็ออกข้างล่าง
เอาติ
อืม
ย้ำเลยบอกโอ้ยขนลุกเด้ข่อย
เออ
เอาอีไอเอาเราไปเสียง
<laughs> เอาขนลุกเนาะ
เออ
เอาบัดนี้เนาะ
เอาอันเล่าคือเล่าเล่าให้สุเจ้าฟังเลยบอกงวดแรก
เออเพราะว่า
เราบ่เล่านี่เรามาแต่เฮือนผู้นี้
เพราะว่า
อ๋อเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทนะถามเพื่อนสนิท
แบบว่าเราสิมาอยู่เฮือนข่อยมาเล่นมาเบิ่งโทรทัศน์
จะกลับแล้วเหรอ เราเป็นเพื่อนกัน
อ่า เพื่อนมาเล่นอยู่เพื่อนตัวตลอด
เออ
เราเป็นพ่อเสี่ยวกัน
เอาหมูเจ้ามานั่งขอหมอกขึ้นแม่
เอาออกโทรทัศน์เนาะ
เอานั่งเบิ่งคนตายอยู่
อยากออกอันนี้บอกโอ้
เอากระถามเรื่องเลขเนาะอยากได้โชคเนาะ
ก็ได้ลองเบิ่ง
ฟังน้ำกันนี่ล่ะเออ
ซื้อแล้วบ่
งวดนี้เด้อันนี้งวด
ฮะ
งวดนี้
งวดนี้เพิ่นให้ว่าสามตัว
เออ
งวดนี้ผู้หญิงผู้ชายมาบอก
ห้าหกห้า อันนี้เพิ่นบ่บอกแต่ว่าเป็นเสียงคนบอก
เดี๋ยวงวดงวดแรกผู้ชายงวดที่สองตัวว่ามุยิง
ผู้หญิง
มานี้งวดที่สามบ่บอก
บ่บอกก็ว่าแต่ว่าอั่น
อีหยัง
ก็ว่าแต่คนมาบอกจังซี่แหมก็บ่ได้บอกว่าผู้หญิงผู้ชายจังซี่แหม
เพิ่นบ่ได้เล่าต่อ
เออก็คือเว้าคำเดียวก็จบเฮาก็บ่อยากสอเราจังซี่นะ
แต่ โอ้เข้าใจอยู่เข้าใจ
อืมคนหล่อ
เออ
อยู่
น้อยเนาะ
เออ
คือในลักษณะไอ้คนที่ฝันว่าเขาฝันแม่นนี่เขาเจ้าเขาเจ้าสิบ่อยากบอกหั้นนะแม่นบ่เพราะว่าหนึ่งย่านเลขเคลื่อนแม่นบ่
อืม
เฮ็ดจั่งใด เป็นความเชื่อแต่ละคนแต่บางคนเขาก็เล่า
อืม
อยากบอกทุกคนอยากให้ได้ทุกคนบางคนก็เป็นจั่งซั้น
อืม
จั่งซี้นะ
อืมแต่ว่าเราก็บอกเนี่ยเนาะ
อืม
ฮะ
ไอเนาะแต่ว่าการ ก็ซื้อวัดบ้านน่ะเนาะลอตเตอรี่มาขายแต่ก็บ่มี
เราก็บอกมาทุกคนอยู่แม่นบ่
เออเราก็บอกให้
งวดอัน
ฮะ
งวดอัน ที่ที่สองนี่เราก็ถือหลายอยู่แสนกว่า แต่ว่างวดเออ
โอ้ยถึกเป็นแสนพุ่นบ่
พอแล้วมั่นใจ
โอ้ยขนลุกเว้ย ฮะ
แต่งวดแรกเราก็ซื้อสองหมื่นซื้อสามร้อยสินะ
บ่ งวดนี้ก็มั่นใจคักแม่นบ่
สองหมื่น
ซาซาซาตัวเบิ่งเล่าไหม
เราก็ว่า เราก็ว่าเรามั่นใจ
เห็นตัวเลขชัดคือเก่าเลยมาโอ้มาบอกมาบอกชัดๆคือเก่าเลยแม่นบ่ หกห้า
ห้าหกห้า
ห้าสามตัว
ค่ะ
นึกว่าหกห้า โอ้แสดงว่าสามตัวเลยบ่
ครับ
ฮะ
อันแล้วข่อยบ่ได้จัก
เอาสามเอาสามตัวมันอาจจะได้เด้คุณยาย
บ่ได้มัน
มันเบิดแล้วเบิด
ฮะ
หัว
บ่
อ่านเขาบ่
เขาบ่ขายเขาก็
เขาจะ
โอ
ย่าน
บ่ขายเขาจะรับไป้ถ้าซื้อ
ย
หนึ่ง
เอง
หนึ่งเขาอ่านไว้แต่ซื้อเอง
เอา
อืมสองเขาขัดเขากระเจ้าของเป็นเจ้ามือกับย่านแมันบ่ค่ะเด็กดัง
คือวางสั่น เจ้าเจ้าก็
ย่านบ่มีจ่ายเขาจังซี่แหม
เจ้าเจ้าก็ซีมกันเอาตีบัดนี้
ซีมอยู่หาสิซีมก็บ่ได้
ซีมไปแต่มันก็หอดหูเจ้ามือคือเก่าเนาะเจ้ามือก็อยู่ไกลๆ
แต่ว่า คันถืออีกจักเสียวเราไปเสี่ยงไว้ไสเนาะสิคนเขาก็ย้านอยู่
โอ้
เนาะแม่น
เอาเล่าเล่าก็อาจจะย่านเลย
น่ะ
เราก็สิย้านเด้หาหาหาเราถือกัน
เอาไปไว้
หาเจ้ามือเขามา
ฮะ
เนาะเราก็คิดไปทั่วทีปเนาะ
อืมอืมเนาะ
เอา
คันออกสามงวดนี่ก็ว่า
โอ้ยถ้าแม่นสามตัวนี่เฮ้ย โอ้ยเฮาสิไปหาอัน
เอาเนี่ยไปโบกปูนแล้วไว้นะ
แนวทาง เอาแนวทางไปให้ท่านผู้ชม
บอก
ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เราอยู่ยาก
เนาะไอเนาะ
เราก็เคยขอแบบว่าอันนั้นไหม
เราอยู่กับไผไอ
เราอัน
ผู้เดียวบ่
เราอันเมียไปทำงานเราก็อยู่อัน
เอ้า
อยู่หน้า
เราน่ะ เราอยู่หน้าบ่เดี๋ยวนี้
เออเรามาออกมาเลี้ยงงัวเลี้ยงอยู่หน้า
สถานที่ที่เราอยู่เป็นจังไดเล่าให้ฟังแหน่เอ๊ะจะได้เราคือได้มาอยู่หม่องนั้นเอ๊ะจะได้เราคือได้ฝันดีแท้
สวนเราอยู่หัน
เอ๊ะจะได้เราคือฝันดี
เราก็กลายไป เขามาเฮือนเขาไปพูนปูก็เราก็อยู่ใกล้ปู
อย่าเพิ่งไปมันสิดัง บ้านเฮา
ฮะ
อย่าเพิ่งไปมันสิดัง
บ่พอเก๊กกับแม่เราอยู่
อย่าเพิ่งไปมันสิดัง
เราบ่ให้เว้าซะเราบ่ให้สัมภาษณ์ซ้ำ
เราบ่ให้สัมภาษณ์เราบ่ไป
เออก็จังสามารถสัมภาษณ์เพื่อนสนิทมาเฮือนคู่มือนี่
บ่ต้องบ่ต้องไปเด้อ
ฮะ
บ่ไปบ่ไป
บ่ไปดอกย่านเล่าอันนั่น
เออเราบ่อยู่เราไปเฮ็ดงาน
โหเราบ่บอก
เออแต่ว่าที่แน่ๆเราบอกมาแล้วเนาะ
แล้วก็ฮู้เบิดนี่ล่ะ
แต่ว่างวดนี้ ฮะ
เออ เราก็มาอยู่ได้ล่ะมาเฮือนงานทุกมื้อ
แต่ขอบ่เห็นเล่าเนาะ
คนคนก็ถามอยู่แต่ว่าเราหัก
บ่ค่อยเว้าแม่นบ่
เว้าบ่ว่าค่อยเว้า
เราก็เว้าแนวอื่นเราก็ยิ้มไปแล้วเราบ่ค่อยเว้าแนวอื่น
เล่ากับบ่อยาก เล่ากับบ่อยากเว้าหลายแหล้วเนาะเพราะว่าเว้าหลายหลายไปกะหนึ่งย่าน
เราเราเป็นคนที่ เราก็บ่ละเฒ่าเนาะ
เว้าหลายไปกะ คือว่ามันกะจักดีบ่ดีเนาะพูดถึงเนาะมันกะเฮามันออกได้สองแง่สองทางเนาะเฮาก็ต้องเข้าใจเล่าเด้อันนี้ เพราะฉะนั้นก็เฮาต้องเงียบๆไปจักหน่อย <laughs> อันว่าซิมๆ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เขารู้จักหมดบ้าน
บ้าน
เขาเจ้ารู้จักแล้ว
ระแวกแล้วเบิ่ง
<laughs> ฮะ เขารู้จักฮอดเบิดกุมารนั่นเนาะ
รู้จักแล้วเพราะว่าจังซี่เจ้าได้มาแต่ไส
มันใกล้เคียงกัน
อืม
คนก็ซื้อเบิดบ้านบ่อยู่บ้าน
นั่นแหละ
อืม
ได้มาแต่ไสจังซี่ มาจากหันมาจากนี่
ใหญ่
ผู้นี้ก็ไปต่ออีกได้มาแต่ไสก็ย้ายไปจังซี่แหม
ยายไปสิมันก็เลยยาก
ทำไมเธอไม่ใส่แมสนี่
อ้าว ฉันหายใจไม่ออก
เอาเธอจะไปอยู่ใกล้ใครนะเธอล้างถ้วยไปเลย
เอาไอ้ให้ยืมนะ
ห้าคนบ่
หยอกหยอก
หายใจร่วมกันอีกแล้ว
หยอกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าโควิดนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องสาวด้วยท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นมาอยู่ไกลไผดอกว่าเพิ่น
อันนี้ซื้อไว้แต่หาไม่เห็น
ผู้ช่วย ซื้ออะไร
ซื้อลอตเตอรี่
ชื่อเลข
เอาเธอซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วตัวนั่นเหรอฮะบ่เห็นจักลง
เขียนชื่อไว้ว่าเนาะ
หกห้าห้าหกนี่นะ
แม่น
เอาตัวกับจดอันนี้ไว้ก็ไปแจ้งความไว้ตัว เธอถึงรางวัลที่หนึ่งน้ำเขาเนาะ
สร้างเด้อของเฮียกูบ่ให้เด้อ
หกตัวจดไว้
ลอตเตอรี่มันเฮีย
โอ้ ให้ชิเว้าหยังอยู่นี่
เอิ้นกูเฮ็ดหยังต้องกูเฮ็ดงาน มาบอกมา ผู้ใดสิว่าไอ้หยังมึงหั่น
เพราะว่าหยังเหรอเขาถามหาเลข
เอิ้นอีหยังเอิ้นว่าคือใส่เสียงแท้มีปัญหาหยัง
บ่มีกำลังเฮ็ดงานอยู่มันบ่ถูกต้องก็เฮ็ดให้มันถูก
ไปก่อนท่านผู้ชม
บ่ถือต้องก็เบาๆลงได้แหม เพลงแต่เสียง
อ่า ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยเนาะคุณยายเนาะหกหาบอกคุณยาย ตัวเดียวกันนั่นวะ
นั่นแหละเห็นมาแต่
หกหาหาหก
กันนะ
ยังพยังง้อหุ่น
ตัวเดียวกันหกห้าห้าหกค่ะ
ก็แปลมาแล้วใบอืม
ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ งานเอ่อ
อันนี้แต้มบ่
ทำบุญนะคะ ส่งสการทำบุญของย่าแตง เก็บกระดูกเขาถาดมือนี้เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม
แล้วละเด้อนี่
ขอให้สุขูสุขคนมาซอย
ไปใส่กันเนาะ
การซอยงาน
ครบ
มีโชคลาภถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ถ้วยนี่มันครบแล้วมันบ่
อันนี้ก็คุณอา คุณอาทั้งหลายแหล่ อันนั้นก็คุณอามิตรอาเบิร์ด พี่น้องเจตังเบิดสุคนนี่แหละที่โชคดีเบิ่งแล้วนะแต่ละคนสดชื่น
แม่นแล้วที่ถือน้ำกันเบิดทุกคน
แม่นว่า สิบบานซาหาบานลือกับงวดนี่ละ
แม่นแล้วจ้าแม่นแล้ว
แม่นว่า จะได้ลูกกันนะคะ สิบบานซาหาบานลือ
ค่ะบ่มีเนื้อเนาะ
ถ่ายบรรยากาศล่างถวยอาติ๋วบอกว่าให้ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกกระถามตัวเลขไปน้ำเลยเนาะ ช่อง YouTube ก็เขาก็หาโชคลาภมาทำบุญน้ำโชคลาภน้ำตัว
ตัวใดยายหนอว่าตัวใด
ว่ายบ่ฮู้จักเลยเนาะ
นี่
อยู่ใน
บ่แม่นฮู้จักแล้วบ่บอกติ
อยู่ในนี่ละอยู่ในนี่ละ มือออกมาค่ะเห็นอันยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่า
แน่นอน สี่แล้ว
เดี๋ยว
หันไปทาง
ตัวเดียวกันเบิดเดี๋ยวนี้หาหมองที่ซื้อก็ยาก
เดี๋ยวแม่มึงอยู่ในนี่ละนี่ละคันมือหวยออกก็เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าเนี่ย
ซื้อแต่ซื้อแต่หกยังก่อน
ขนาดซองฟองแปลว่าเนี่ย
ยาผู้รังคนถือมือหันแหงคัก
ปิดจมูกด้วยนะคะ ทุกคนปิดจมูกด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ <laughs> ตายหมดทุกคนนี่นี่แฟนคลับบอกว่าทำไมไม่ปิดจมูก
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้มามางานงานอะไรอาจารย์ติ๋ววันนี้
มางานมางานศพคุณญาติคุณแม่แตงกันว่า
งาน วันนี้คือวันเอ่อทำบุญ
วันนี้เป็นวันทำบุญหงายบ้านเฮาเอื้นหงายพระเขา
ทำบุญ ทำบุญหงายพระเขาเนาะ
เออ ศพยายแตง แล้วก็
ส่วนเจ๊ตังก็เป็น
เป็นหลานเป็นหลาน
หลานเหลน เป็นหลาน
ลูกพี่ชาย
ค่ะ ลูกพี่ชายค่ะท่านผู้ชมเมื่อนั้นเว้าผิดว่าเป็นเป็นลูกอันยาบ่แม่นเนาะ
อืม
<laughs> เป็นลูกพี่ชายเนาะค่ะเนาะ
เออ
โดยส่วนตัวเจ๊ตังก็สนิทกับคุณเอ่ออาติ๋วแล้วก็คุณย่ามากนะคะ วันนี้ก็ถือว่าถือว่ามาถ่ายรูปแล้วก็หาตัวเลขโชคลาภเป็นที่ระลึกเนาะอาติ๋วเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะเอาขอบคุณอันผู้ใดมาซอยงานเนี่ย
ขอขอบคุณทุกทุกคนที่มาช่วยงานโดยเฉพาะ เมียผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยคุณยายบ้าน
เออแกบริหารทุกอย่างเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ งานในงาน
เมียเมียผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะเด้อขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะคะ
เออ เออ เป็นต้นว่าฟังที่บอกฟังอันนี้ มันดังไหม
ว่าเอาว่าว่าเอามานี่
เป็นต้นว่า ทำหน้าที่พิธีกร ในงานแล้วก็ทำหน้าที่บริหารในครัว ต้อง แกต้องอ่านแผนว่าอาหารนี่มีอย่างแน่แกเป็นผู้วางแผน
อ่าสรุป สรุปว่าเอ่อขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านทุกทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่าง
ทุกๆอย่างทั้งเมียทั้งผัวผัวก็มา
ช่วยบริหารทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบทุกเรื่อง
เออเออผัวก็มานอนเป็นหมู่เป็นเอียงอะนะ
นะ ค่ะค่ะ
อาเมียก็มาบริหารด้านครัวด้านพิธีกร
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณ แม่บ้านทุกคน ที่มาช่วยทุกอย่างจนสำเร็จเสร็จสิ้นในงาน
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะช่องเจ๊ตังก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
จะว่าจังไร
ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้า เอ่อวันนี้นะคะ คุณย่าติ๋วก็ได้ไปทำบุญ
ไปทำบุญ
เอ่อแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรคุณ
อยากจน
คุณลุง
คุณลุงเมยอรชัย
คุณลุงซึ่ง คุณลุงมวยอรชัยซึ่งไม่ไม่ค่อยสบายเนาะ
โอ้ยไม่สบายจริงๆเดินไม่ได้
ไม่สบายจริงๆเดินไม่ได้แต่ก่อนนี้ก็คือสบายดีมีตำแหน่ง
เออ
ก่อนหน้านี้คือเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะแต่ว่าณปัจจุบันคือคุณลุงไม่สบายเนาะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ไม่สามารถประกอบอาชีพหรือว่าหารายได้เพื่อที่จะมาเลี้ยงชีพตัวเองได้นะคะวันนี้คุณย่าติ๋วก็เลยไปแจกข้าวสารอาหารแห้งเนาะถือว่าเป็นการทำทานทำบุญทำทานอย่างหนึ่งเนาะ
เออแล้วก็ ยังได้ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็เงินเล็กน้อยห้าร้อยบาท
แล้วก็จำนวนเงินด้วยนะคะ อ่ะ
แล้วก็
ก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะ
ผ้าผ้าแพมเพิร์สก็ไปบริจาคด้วยเนาะ
ค่ะ
อาหารก็ว่า
ก็จะทำบุญไปเรื่อยๆเนาะถ้ามีโอกาสเนาะคุณย่าติ๋วเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเจ๊ตังก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านแล้วก็ทุกสถานที่นะคะถ้าใครมีโอกาสอยากจะให้เอ่อ ช่วยเหลือหรือว่าไปถ่ายคลิปอะไรก็บอกได้นะคะท่านผู้ชมและที่สำคัญนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ